ปีหน้าแต่งแน่ค่ะ
ว้าย แม่คิดว่าอะไรเร็วกว่าจรวดคะ
ว้าย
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 แต่งจริงไหมเนี่ย แต่งจริงไหมเนี่ย
สถานะยังคะแม่
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาวขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แบบฉ่ำๆแอฟทักษอรเจอหนุ่มกรรชัยแซวหนักปีหน้าพร้อมแต่งแบบติดจรวดทำเอาแฟนคลับกองเชียร์ต่างกรี๊ดกันทั่วหน้านะคะหลังได้ยินคำตอบจากหนุ่มนนกุลหรือว่าชานนท์สันตินธรกุลที่ออกมาเปิดใจพูดถึงความสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นพี่อย่างแอฟทักษอรซึ่งนนกุลนะคะได้ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยคุยกับแอฟคนเดียวแล้วก็เป็นฝ่ายจีบก่อนยิ่งได้คุยยิ่งรู้สึกชอบแม้ว่าสถานะตอนนี้จะยังไม่ใช่แฟนแต่ถ้าหากได้ขอเป็นแฟนเมื่อไหร่ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนไปจนถึงคำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอนล่าสุดเพจดังโพลิพัทจัดให้นะคะก็ได้มาปล่อยคลิประหว่างมามีแอฟกับพ่อหนุ่มกรรชัยนะคะนั่งรอระหว่างอัดรายการสามแซ่บพร้อมระบุแคปชั่นว่าสถานะติดจรวดแฮชแท็กนั่งเฝ้าแม่ทั้งวันแฮชแท็กชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองแฮชแท็กมามุงแฮชแท็กเขินฉ่ำแฮชแท็กสามแซ่บแล้วก็แท็กแม่แอฟกับพ่อหนุ่มกรรชัยนะคะซึ่งช่วงหนึ่งของคลิปนะคะแอฟเนี่ยถามมามีแอฟนะคะว่าขอหวานๆจากปากแม่เลยนะคะมามีแอฟเนี่ยก็ตอบว่าก็หวานอยู่แล้วค่ะ แอดนะคะถามว่าแม่มีแฟนหรือยังคะมามีแอฟนะคะตอบว่าอืมด้านแอดก็ร้องกรี๊ดขึ้นมานะคะแล้วก็พูดว่าอุ๊ยรู้แต่ไม่พูดดีกว่ามามีแอฟนะคะก็หัวเราะแล้วก็พูดขึ้นว่ารู้อะไรเล่าให้ฟังด้วย แอดถามว่าปีหน้าแต่งไหมคะมามีแอฟนะคะตอบว่าถามขึ้นว่าใครคะ แอดก็ตอบกลับว่าก็เขาพิมพ์ถามมามีแอฟนะคะพูดขึ้นว่าถามแอดโพลิพัทแอดย้ำอีกว่าแต่งไหมคะแม่มามีแอฟนะคะก็ร้องพึมพำว่าอ๋อ ด้านแองจี้นะคะถามขึ้นว่าแม่คิดว่าอะไรเร็วกว่าจรวดคะงานนี้เนี่ยก็เรียกเสียงกรี๊ดทั้งสตูค่ะและแองจี้นะคะพูดขึ้นว่าใจคนไหมคะแม่ด้านมามีแอฟนะคะถึงกับร้องให้พ่อหนุ่มกรรชัยเนี่ยช่วยว่าพ่อช่วยด้วยพ่อหนุ่มนะคะถามขึ้นว่าแต่งจริงปะเนี่ยพร้อมกับหัวเราะนะคะมามีแอฟเนี่ยบอกว่าแอฟขอให้พ่อช่วยแอฟนะไม่ใช่ช่วยซ้ำพ่อหนุ่มเนี่ยถึงกับหัวเราะด้านแองจี้นะคะถามแม่ย้ำว่าอะไรเร็วกว่าจรวดมามีแอฟนะคะก็โยนไปให้พ่อหนุ่มตอบนะคะพ่อหนุ่มเนี่ยก็พูดขึ้นว่าต่อไปนี้จะได้สบายตัวสักทีด้านแองจี้นะคะถึงกับหัวเราะในคำตอบของพ่อพ่อหนุ่มนะคะบอกว่าจะได้สบายตัวสักทีมามีแอฟนะคะก็บอกว่าหมายความว่าไงหนูดูเป็นภาระพ่อหรอพ่อหนุ่มนะคะก็ตอบว่าก็เวลาคนมาถามไงเวลามีคนมาถามโน่นถามนี่ถามนั่นก็บอกว่าไม่รู้วันนี้เราต่อไปไม่ต้องมาถามแล้วนะมามีแอฟนะคะก็ยกมือไหว้พ่อพร้อมกับพูดขึ้นว่าขอบคุณนะคะผู้กุมความลับด้านแองจี้นะคะถึงกับร้องเสียงหลงแล้วก็ด้านแอดนะคะก็ถามขึ้นว่ามีสถานะยังคะแม่ด้านมามีแอฟนะคะพูดขึ้นว่ามีอะไรสัมภาษณ์พ่อเลยค่ะ
จากปากแม่เลยนะคะ
อะไรคะ
ขอแบบหวานๆจากปากแม่เลยนะคะ
ปกติก็หวานอยู่แล้ว
มีแฟนยังคะ
อืม
ไม่พูดดีกว่า รู้แต่ไม่พูดดีกว่า
รู้อะไร รู้อะไรเล่าให้ฟังด้วย อันนี้พิมพ์เองป่ะคะ
ปีหน้าแต่งแน่ค่ะ
ว้ายใครคะ
นี่เขาถามเขาถามแม่
แอดโพลิพัส
แม่แม่นี่เขาถามแม่เลย ปีหน้าแต่งแน่แต่งไหมคะแม่
ค่ะ
แม่คิดว่าอะไรเร็วกว่าจรวดคะ
ว้าย
ใจคนไหมหรืออะไรมันเร็วกว่าจรวดหรือโทรจิต
แต่งจริงเหรอ
ว้าย
แต่งจริงไหมเนี่ย
แม่
แต่งจริงไหมเนี่ย
แอฟขอให้พ่อช่วยแอฟนะ ไม่ใช่ช่วยซ้ำ
ดีต่อใจ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มคิดว่าอะไรเร็วกว่าจรวด
ไม่รู้อะ
แม่ก็พูดเลยอะไรเร็วกว่าจรวด
อะไรเร็วกว่าจรวดคะ
อะไรเร็วกว่าจรวด
อะไรเร็วกว่าจรวดคำถาม
ถามพ่อเนาะ
ถามแม่ค่ะ
พ่อไม่ช่วยเลย
จะได้สบายตัวสักที พี่จะได้สบายตัวสักที
พ่อว่าไงอ่ะหนูดูเป็นภาระพ่อเหรอ
เวลามีคนมาถามไง เวลามีคนมาถามนู่นถามนี่ถามนั่นอะไรก็แบบไม่รู้
เออ
อ้าวงั้นแปลว่าเห็นไหมพ่อ
วันนี้ก็ไม่ต้องมาถามแล้วนะต่อไปนี้ไม่ต้องมาถามแล้วนะ
เออ
ขอบคุณนะคะนี่ผู้ผู้คุมความลับ
เออ
มีสถานะยังคะแม่
มีอะไรสัมภาษณ์พ่อเลยค่ะ
อำกันยาวอ่ะงานนี้บอกเลยยาวอ่ะ
ติดจรวด แม่ติดอะไรคะ
ติดอะไรคะ
ติดเออติดใจแน่นอน
พ่อช่วยหน่อย
แม่เมื่อวานเสื้อคู่ด้วย
ว้าย
เสื้อยีนอ่ะ
เปล่าเลยไม่
นัด
นี่ก็นี่ก็จับผิดตลอดเวลา
อ่านคอมเมนต์มา
เสื้อยีน
ฟังเขามา
เสื้อยีน
ไม่ได้ตั้งใจเลย
บังเอิญเหรอคะ
บังเอิญดิ
แชทแชทนัดกัน
บ้าใครจะไปนั้น
หลังจากคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไปแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายนะคะอาทิเช่น พี่แอฟโดนแซวฉ่ำไม่ไหว เร็วกว่าจรวดก็นนกุลนี่ค่ะแม่แอฟกรี๊ดจัดมาอีกฉ่ำๆเลยครับแอดพร้อมขึ้นจรวดแล้วแอฟสวยดูเด็กเขาบอกว่ามีแฟนอายุน้อยกว่าจะทำให้เราดูเด็กนี่เรื่องจริงเลยเนอะเอาอีกเอาอีกค่ะไม่ต้องหลับต้องนอนกันละบอกเลยตายค่ะขีดรักเขาแม่แอฟ พี่หนุ่มผู้กุมความลับมานานโอ้ยสงสารแม่เอาอีกเอาอีกน้องแอฟแฟนพี่ชานนท์ทำไมน่ารักขนาดนี้จะไม่ให้คนเขาติดจรวดได้ไงแม่ตอบแองจี้ไปค่ะชานนท์หวานร้อยของแม่เองก็เร็วยิ่งกว่าจรวดติดเทอร์โบไปอีกเธอมันเลิศแอดอายเขินแทนแม่แอฟพ่อหนุ่มช่วยแม่แอฟกุมความลับพ่อต้องเชิญแม่ไปโหนหน่อยแล้วค่ะอีอีเทคพิเศษออนไลน์ก็ได้ค่ะตายตายตายเอาอีกค่ะเอาอีกงุ้ยเซลบ่อยๆค่ะดีต่อใจทีมติดจรวดมากรักทีมโพลีพัทขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะจุ๊บจุ๊บ ซี จี ปีหน้านะคะแม่งานนี้นะคะพ่อหนุ่มเนี่ยคือตัวแทนหมู่บ้านปีหน้าพร้อมแต่งแบบติดจรวดแบบฉ่ำๆค่ะ
ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ